รีวิวพี่ทรายหน่อย พี่ทรายน่ารักดีนะคะ ชีเป็นคน friendly มาก ก็ครั้งแรกที่เจอคือตอนรอบปทุม ปทุมธานีเนี่ยเขามีแขกรับเชิญจากหลายที่ที่มาถามคำถาม หนึ่งในนั้นก็คือพี่ทราย ซึ่งพี่ทรายอะ พี่ทรายให้คำถามที่ยากที่สุดเลยค่ะทุกคน แล้วพี่ทรายคือไม่ repeat คำถามให้ค่ะ ไม่ repeat คำถามให้ พี่ทรายแกล้งน้อง พี่ทรายก็ถามคำถามว่า ในการประกวดครั้งนี้เป็นการใช้ทรัพยากรโลกค่อนข้างเยอะแล้วสิ้นเปลือง ในฐานะการเป็นนางงามนะอยู่ตรงนี้ คุณจะทำยังไง หรือคุณคิดยังไงกับการมาประกวดในครั้งนี้อะไรเงี้ย คุณทำอะไรให้กับเอ่อสิ่งแวดล้อมอะไรเงี้ย หรือคุณจะใช้เสียงของคุณยังไง ในการช่วยเหลือสิ่งแวดล้อม อันนี้คือคำถามชีนะ ซึ่งคำถามชีอะยาว ยาวแบบ ยาวเป็นกิโลอะคือถ้าหากคนอื่นอะมันจะมีคำถามหนึ่งพลอยจำได้รอบปทุมอะคุณเลือก ออร่าหรือ rich คือแบบคำถามสั้นมาก แต่ของพี่ทรายคือยาวแบบยาว คือต้องตั้งสติอะจำได้ว่าต้องตั้งสติเยอะมาก ในการตอบคำถามพี่ทราย แล้วตอนแรกก็ไม่รู้จะตอบยังไง แต่ไปไปมาพลอยก็เลยกลับย้อนกลับมาคิดกันที่ตัวเรา ตัวเราเราทำอะไรอยู่ที่ช่วยในเรื่องสิ่งแวดล้อมบ้าง มีอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือการเช่าชุด การเช่าชุด ซึ่งพลอยใส่ชุดซ้ำก็คือยืมชุดมาแล้วก็จ่ายเงินในการเช่าชุด เป็นการ reuse ซึ่งการ reuse เป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญในการช่วยเหลือสิ่งแวดล้อม บางครั้งเราไม่ต้องซื้ออะไรใหม่ก็ได้ เราก็ใช้สิ่งที่เรามีอยู่แล้ว นั่นแหละพลอยก็เลยตอบไปแบบนั้น ปึ้ง ตรงเวลา ขอบคุณค่ะปุ๊บ นาฬิกา ติ้ง คือมันพอดีเลย สามสิบวิ ปิ้ง ทุกคน โอ้ตบมือพลอยก็แบบ เอาพลอยแบบอยู่ๆพลอยก็ทำไมถึงตอบคำถามได้ลงขนาดนี้ ตกใจมาก ตกใจตัวเอง ไม่ไม่นึกว่าจะตอบขนาดนั้น ก็ไม่ได้อะไร หลังจากตอบคำถามพี่ทรายเสร็จใช่ไหมพลอยก็ต้องตอบคำถามอีกรอบนึง แล้วก็หาคนมงใช่ไหมคะ จับมือ แล้วพลอยก็ชนะปทุมธานี แล้วหลังจากนั้นพลอยก็ต้องไปถ่ายรูปต่างๆนานาเยอะมาก เยอะมากเลย ไม่ได้อะไรเลย เยอะมาก แล้วพลอยก็ลงไปจากเวที เพื่อจะไปถ่ายรูปอย่างอื่นอะไรสักอย่าง แล้วมีคนเดินมากระซิบบอกว่าพลอยพลอยไปถ่ายรูปกับพี่ทรายหน่อยพลอยก็หา แล้วพลอยก็ลงไป พี่ทรายรอพลอยนานมากเลยนะพลอยอะถ่ายรูปบนเวทีพลอยถ่ายรูป backstage พลอยไป backstage นู่นนี่นั่นพี่ทรายยืนรอพลอยจนกระทั่งพลอยลงลงลงมาแล้วก็มาขอถ่ายรูปกับพลอยณวันนั้นเพราะเขารู้สึกประทับใจกับคำตอบพลอยมาก พลอยก็แบบอึ้งไปเลยพลอยก็แบบอุ้ยแล้วได้คุยแป๊บหนึ่งถ่ายรูปกันแป๊บหนึ่งแล้วพี่ทรายก็ไปเพราะว่าพลอยต้องไปถ่ายรูป portrait ต่อต้องไปนู่นนี่นั่นต่อใช่ไหมคือชีน่ารักมาก ชีรออ่ะชีรอจนพลอยลงจนพลอยถ่ายรูปทุกอย่างซึ่งพลอยบอกเลยว่ามันนานมากเลยนะแบบเกินครึ่งชั่วโมงแน่นอนอ่ะ ชีรอแล้วก็ถ่ายรูปด้วยกัน แล้วหลังจากนั้นเขาก็พลอยก็ประกวด Miss Universe Thailand พี่สายก็น่ารักมากก็เอารูปพลอยไปลงไปแบบเชียร์แบบสู้ๆอะไรอย่างเงี้ยพลอยก็แบบเออ แบบดีใจมากแบบว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรอะส่งกำลังใจให้ ส่งกำลังใจให้ ใช่พี่สายยืนรอพลอยนานมาก แล้วหลังจากนั้นพี่สายก็ชวนไปงานของพี่สายก็คือตัวเอ่อ ตัวโปรเจกต์ที่พี่สายทำนะคะก็คือระดมทุนเพื่อจะซื้อประกันชีวิตกับประกันสุขภาพให้กับเจ้าหน้าที่ที่อุทยานต่างๆที่ดูแลสิ่งแวดล้อมของเราที่ดูแลป่าไม้หรือว่าดูแลทะเลของเรา พลอยก็ไปร่วมงานนั้นก็คืออันนั้นเป็น ครั้งที่สองที่พลอยเจอพี่สายมั้งครั้งที่สอง แล้วก็ครั้งที่สามที่พลอยเจอพี่สายก็คืองาน แอล จี บี ที um, ที วี Television and um, Movies ที่มันเป็นงานที่ไอคอนสยามอันนั้นจะเป็นครั้งที่สามที่พลอยเจอพี่สายพี่สายอ่ะคือตอนแรกพลอยจำพี่สายไม่ได้เลยนะเพราะว่า พี่สายโกนหัวก็คือเป็น skinhead พลอยจำไม่ได้หันหลังแล้วพี่พี่แพรวนี่แหละพี่แพรวหรือใครสักคนพลอยพลอยพลอย นี่มันพี่สายพลอยก็แบบใช่เหรอจำไม่ได้ คือไม่ได้ติดตามไม่รู้ว่าชีอ่ะโกนหัว ไม่รู้ว่าแบบว่า อืมเปลี่ยนทรงผมใหม่ก็เลยจำไม่ได้แล้วเขาก็เห็นเขาคุยอะไรของเขาก็เลยไม่ได้ไปอะไรของเขาเขาน่าจะไม่เห็นเราแล้วพี่สายก็เดินเหมือนมันจะมีบันไดวนในไอคอนสยามลงไปซึ่งมันเห็นกันอะไรเงี้ยพลอยก็เห็นเขาพลอยก็เลยเดินเดินไปทักก็เลยบอกว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยแบบโบกมือจากข้างบนชีอยู่ข้างล่างชีอยู่บนบันไดกำลังถ่ายรูปกับผู้จัดการพลอยก็แบบเฮ้ยแล้วชีก็เดินตึ๊ดๆขึ้นมาแล้วก็มาคุยแล้วก็มาถ่ายรูปกัน ก็นั่นแหละคือ พลอยทักผู้ชายเองค่ะ ไม่ต้องแซวกันนะคะมันคือการทักทายแบบปกติเขาไม่เห็นเราเราก็ต้องทักเขาเป็นมารยาทอยู่แล้ว อืม มันเป็นมารยาทอยู่แล้วไหม ก็เลยคุยเล่นกัน แต่ว่าคุยเล่นก็คือคุยเล่นอะไรบ้างพลอยก็บอกว่าก็คุยเล่นเรื่องนี่แหละ พี่สายก็ไปอ่อมมิส มิสเตอร์กับ Mister Earth ใช่ไหมเรื่องการตอบคำถามต่างๆเขาก็เล่าให้ฟัง แล้วก็เรื่องอะไรอีกนะ แล้วก็คุยกันเรื่องอ๋อพี่ทรายอ่ะเขาอ่ะ ไปถามคำถามหนึ่งที่เวทีอีกเวทีหนึ่งที่เขาไปมาใช่ไหม ซึ่ง อยู่ๆค่ะชีก็พลอยถ้าเป็นพลอยอ่ะพลอยจะตอบคำถามนี้ยังไงนี่ก็แบบโอ้ยคือบอกว่าวันนั้นอ่ะพลอยใส่ชุดแบบ มีแต่เพชรอะค่ะมีแต่เพชร เธอมีแต่เพชรเลยแล้วแอร์ก็ลงหันลงหัวสั่นหนาวมากแล้วก็เดินไปหยิบแจ็คเก็ตมาคลุมตัวเองเพราะว่าหนาวมากๆหนาวมากๆจริงๆแล้วก็คุยกับพี่ชายแล้วอยู่ๆชีก็ถามคำถามยากขึ้นมานี่ก็แบบเอาละ <laughs> จะตอบยังไงวะเนี่ยแล้วพลอยก็เลยบอกว่าอ้าวถ้าเป็นพี่ชายล่ะถามคำถามมาอย่างเงี้ยจะตอบว่าอะไร ชีก็ตอบมาตามที่เป็นสไตล์ของเขาพลอยก็อืมเข้าใจพลอยก็เลยตอบไปในเวทีวิธีของพลอยอะไรเงี้ย อืม ก็นั่นแหละก็เป็นการคุย conversation แล้วเขาก็บอกว่าจะลงลงไปเกาะไปไหนนะจำไม่ได้แล้วอะตอนนี้ชีลงลงใต้ป้าชีลงเกาะแล้ว นั่นแหละบอกว่าอีกไม่กี่วันจะไป ไปทะเลไปลง ลงเกาะ นั่นแหละไปลงเกาะลงที่ใต้แล้วก็พลอยก็บอกว่าเออพลอยสั่งเสื้อมานะเสื้อเสื้อพี่สายรอรอมาส่งอยู่เออเดี๋ยวจะถ่ายคอนเทนต์ให้พี่สายก็บอกว่าเฮ้ยงั้นมาถ่ายด้วยกันเลยไหมพลอยก็บอกว่าอ๋อได้งั้นรอเสื้อมาก่อนแล้วเราค่อยมานัดเจอกันเผื่อจะถ่ายคอนเทนต์ด้วยกันกับเสื้อพี่สายจะได้ช่วยกันโปรโมทเพื่อให้คนอ่ะมามาซื้อแล้วก็จะได้แบบว่าระดมทุนในการซื้อประกันให้กับเจ้าหน้าที่เนาะ อืม วันนี้ไม่ได้ออกกำลังกายกับพี่แพรหรอคะไม่ได้ออกกำลังกายกับพี่แพรค่ะพักหนึ่งวัน ยังปวดตัวอยู่เลย น้องพลอยเคยได้ยินชื่อคุณทรายมาก่อนไหมคะเคยค่ะพลอยเคยเห็นในออนไลน์พลอยเคยเห็นอยู่อ่าเห็นผ่านๆว่ามีคนคนหนึ่ง ที่ตอนนั้นเป็นเป็นประเด็น อ่าใหญ่มากที่มันออกข่าวด้วยป้าที่เป็นเรื่องของคนจีนด้วยบนเรืออะไรเงี้ยพลอยก็เลยรู้จักเขาจากจาก จากเหตุการณ์นั้น ประมาณนั้นค่ะ นั่นแหละ ก็รอก่อนนะคะเพราะว่าเสื้อ ทุกคนมันต้อง pre-order นะคะมันต้องใช้เวลาอย่างน้อยสิบห้าวันในการทำเสื้อขึ้นมาแล้วก็ส่งมาให้เรานะเพราะฉะนั้นรอไปก่อนนะจะประมาณปลายเดือนอ่ะกว่าจะได้ถ่ายคอนเทนต์กับพี่ทรายหรือยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่ทรายเองก็อยู่กรุงเทพหรือเปล่าหรือยังไงต้องต้องคุยต้องนัดกันอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวว่ากันนะ อืมอยากเห็นคอนเทนต์พลอยพี่ทรายไหม <laughs> อืมน่ารักทั้งทรายทั้งพลอยค่ะอุ้ยขอบคุณค่ะ ใช่พี่ทรายก็น่ารักที่แบบว่าช่วยแบบช่วยโปรช่วยให้กำลังใจพลอยผ่านสื่อโซเชียลมีเดียการลงรูปพลอยอะไรเงี้ยน่ารักมากเลยชี support สุดๆเลย อืม